พาไปชมสีสันการแข่งขันฟาดแส้คาวบอยน้อยในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ที่จังหวัดยะลาวิถีคนเลี้ยงสัตว์ในอดีตครับ ไปดูลีลาคาวบอยน้อยฟาดแส้ให้เสียงดัง ซึ่งงานนี้เป็นการแข่งขันทักษะสะบัดแส้ในงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติจัดโดยหลักสูตรสัตวศาสตร์และธุรกิจปศุสัตว์คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและการเกษตร มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาครับ ซึ่งมีน้องๆนักเรียนหลายโรงเรียนพื้นที่ยะลาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า ยี่สิบแปด คน สำหรับกติกาการแข่งขันทางผู้จัดจะเตรียมแส้เอาไว้ให้จำนวน หก เส้น เพื่อทำการแข่งขัน หากไม่ถนัดสามารถนำแส้ของตัวเองมาแข่งได้ โดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องฟาดแส้ลงกับพื้นให้เกิดเสียงดังคล้ายประทัดต่อเนื่อง เพื่อทำแต้มให้ได้มากที่สุดในระยะเวลา หนึ่ง นาทีจึงจะเป็นฝ่ายชนะ พอแข่งครบทั้งหมดทางคณะกรรมการก็จะไล่คะแนนใน สาม ลำดับแรก ผู้ที่ทำแต้มได้มากสุดก็จะเป็นผู้ชนะเลิศไป ซึ่งบรรยากาศการแข่งขันก็เป็นไปอย่างคึกคัก มีทั้งเพื่อนๆคุณครูมาร่วมเชียร์ร่วมให้กำลังใจ ขณะที่ผู้เข้าแข่งขันบางคนลงสนามแล้วต้องถอนตัวออกจากแส้ หลังจากลองแส้อยู่หลายรอบก็ไม่สามารถฟาดแส้ให้มีเสียงได้ครับ
ทางด้านของอาจารย์บุคอรีมะตูแกค่ะ ประธานหลักสูตรสัตวศาสตร์และธุรกิจปศุสัตว์ก็บอกนะคะว่าทักษะการสะบัดแส้หรือว่าฟาดแส้เป็นวิถีดั้งเดิมของคาวบอยค่ะ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของสัตวศาสตร์ที่เป็นมาเป็นไปมาตั้งแต่อดีต มีวัตถุประสงค์เพื่อใช้ในการไล่ต้อนสัตว์ในทุ่งหญ้ากว้างๆ มีการขี่ม้าพร้อมกับการสะบัดแส้ไปในตัว จนกลายเป็นวิถีของคนเลี้ยงสัตว์ในทุ่งกว้าง ปัจจุบันก็มีการพัฒนาเป็นเรื่องของการแข่งขันนะคะ ทักษะของทางนักศึกษาที่เรียนสัตวศาสตร์การฟาดแส้ก็จะเป็นการใช้กล้ามเนื้อของแขน ไม่ว่าจะเป็นแขนซ้ายแขนขวา เป็นทักษะที่จะทำให้เกิดเสียง โดยการใช้เชือกมาถักค่ะ แส้นี้ก็จะมีลักษณะเฉพาะต้องมาประดิษฐ์ประดอยเอง พอฟาดปลายเชือกก็จะไปตีกับอากาศก็จะเกิดเสียง การฟาดแส้ที่จริงนะคะ ก็จะเป็นการฝึกในเรื่องของสุนทรียะด้วยส่วนหนึ่งนะคะ หลังจากเด็กได้เรียนมาเครียดๆค่ะ ก็อาจจะมาปลดปล่อยอารมณ์มาระบายอารมณ์ด้วยการฟาดแส้หนักๆค่ะ